ช่วงนี้สนับสนุนโดย Eastpak
สวัสดีครับ ผมว่านครับ ใครอยากไปญี่ปุ่นยกมือขึ้น วันนี้ผมชวนมาช็อปหล่อฟินบินโอซาก้าง่ายๆครับ เพียงแค่ช็อปทุก สองพัน บาทที่เคาน์เตอร์ที่ร่วมรายการนะครับ นั่นก็คือ John Henry Catcherlist นะครับ Daniel Hector โฟร์ บาย โฟร์ Man แล้วก็ S Fair นะครับลุ้นรับตั๋วเครื่องบินไปกลับโอซาก้านะครับในวันที่ สอง พฤษภาคมถึง สามสิบ มิถุนายนนี้นะครับ รีบมาช็อปกันนะครับ
กลับเข้าสู่เบรกที่ สอง ของเรานะครับสำหรับเบรกนี้เราจะพาบุกไปเยือนกองถ่าย เอ็ม วี มีประโยชน์ต่อระบบนิเวศของหนุ่มว่านธนกฤตกันนะครับ ติดตามชมกันดีกว่าว่าจะออกมาเป็นยังไงกันบ้างนะครับ
ถ่าย เอ็ม วี เป็นไงบ้างครับ
เอ่อ มิวสิกวิดีโอเพลงนี้เป็นมิวสิกวิดีโอที่ ยากลำบากที่สุดในรอบการทำงานของผม สิบ ปีพอดีนะครับ เราใช้สถานที่ที่สวยงามแล้วก็ทีมงานที่เก่งกาจนะครับ ส่วนการแสดงเนี่ยค่อนข้างยากลำบากว่าทั้งเปียกทั้งแห้ง แล้วก็เราถ่ายกันในช่วงสัปดาห์ที่ร้อนที่สุดของประเทศไทยในรอบหลายปี ครับวันนี้ผมก็ต้องวิ่ง วิ่ง เราต้องวิ่ง ทุกคนต้องวิ่ง ขาก่อนได้ช้า
ทำเพื่อเธอ เรื่องราวระหว่างเรา ทำให้รู้ว่าเธอรักเขาแค่ไหน อย่างน้อยก็มีประโยชน์แม้ต้องเสียใจเท่าไร รักของเธอ
นิดนึงนะครับพอร้อนนิดนึงนะ นี่พวกเราอยู่ในน้ำครับ ผมแล้วก็น้องกระปุกวันนี้มามาแสดงมิวสิกวิดีโอให้นะครับเป็นนางเอกมิวสิกวิดีโอที่น่ารักมากแล้วก็เรา เราได้ใช้ศักยภาพรีดศักยภาพของน้องกระปุกออกมาทุกแง่มุม
ทุกด้าน <chuckles>
นะครับไม่ว่าจะเป็นการนอนตากแดดแบบเอ่อทำปลาแดดเดียวในย่านที่ประจวบนี่เขาชื่อขึ้นชื่ออยู่แล้ว แล้วก็มีการลุยน้ำให้ไปเดินในดงกล้วยดงอะไรก็ไม่รู้นะครับ ซึ่งก็ทุลักทุเลพอสมควร เป็นยังไงบ้างครับกระปุกนี่คือเอ่อ Music House นะครับเป็นรายการที่ตามเราไปทุกที่จริงๆ แม้ว่าวันนี้อยู่ในน้ำตากล้องเขาก็ยังมาครับ
ก็ยังตามมา <chuckles> ก็สนุกดีค่ะ มีหลาย ๆ อย่างที่เกินความคาดหมาย แต่ก็ชอบไม่เคยทำอะไรแบบนี้ <chuckles>
ครับ ครับพี่เชื่อว่าถ้าเกิดกระปุกนะครับผ่านงานนี้ไปได้นะกระปุกจะทำงานอะไรก็ได้อีกไม่ต่ำกว่าหมื่นงานในในเส้นทางบันเทิง
ไม่เกี่ยงงานเลย
ไม่เกี่ยงงานเลยเพราะทุกอย่างจะสบายหมด
ให้ฝากหน่อยครับ
อ่าคือถ้าทำขนาดนี้แล้วนะครับ ช่วยชมกันสัก คนแล้ววิวสองวิว หรือ
ขายขาย
อ่าดาวน์โหลดเพลงแล้วก็นอกจากงานของผมก็ติดตามงานของน้องกระปุกด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะต้องไปเตรียมตัวถ่ายในซีนที่เป็นซีน น่ารักกุ๊กกิ๊ก ในน้ำนะครับ ซึ่งเดี๋ยวให้อยากให้จบภาพด้านหลังเป็นกลุ่มโรฮิงญาที่ลักลอบเข้ามาในในประเทศของเรานะครับ มาเป็นเป็นโรฮิงญา production
ไม่
นะครับ
<unintelligible>
ด้านหลังเลยครับ
มันมีสอง
ฝากด้วยครับ
ติดอยู่
นี่นี่ครับ หนักทุกคนหนักทุกคน ครับผม